จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะ วันนี้มาชมการถุงทองเนาะ อาการเจ็บขาเป็นยังไงเนาะเล่นซนเมื่อวานเนี่ยค่ะ รองเท้า ไปตำ กิ่งไผ่นะคะแม่
ครับสวัสดีครับ
ไหนเดินดีไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับผม มาดูอาการของนี่ครับผมทิ่มตรงนี้ครับผมมาดูใกล้ๆ เอา นี่ครับ เขาซอกเล็บตรงนี้เลยครับผมนี่
<laughs>
ดู
ด้วยความดื้อเนาะ
นี่เข้าซอกเล็บตรงนี้เลยว่าดึงออกมาแล้วครับผมแต่ว่าน่าจะมีเสี้ยนตำอยู่บ้างนะครับผมเอา
<laughs> อืม
น่าจะมีเสี้ยนตำอยู่บ้าง นี่ตรงนี้ ก็เลยยังมีอาการเจ็บนิดหน่อยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าแม่ ว่าน้องถุงทองของเราจะเดินไหวไหม อ่ะ มา แล้วก็จะไปอาบน้ำอ่ะ
พาไปอาบน้ำคุณยายอาบเสร็จแล้ว
โอ้เดินดีอยู่นะ เดินดีอยู่นะ
<laughs>
ก็ดีปกติดีอยู่นะแม่ ก็มีเจ็บนิดหน่อยนะครับผม อาการไม่ค่อยน่าเป็นห่วงโอ้ก็มีเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ยานวดอยู่ไหนยานวดมันนวดทางเดี๋ยวหลังไปก่อน
โอ้ย อยู่ในถุงยาม
เอาแล้ว โอ้มาก่อนเลย มาก่อนเลย เอาข้าไป
คุณยายอาบเสร็จแล้วเนอะ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยกินข้าวเหนียวนี่ฮะ
<laughs>
นี่ฮะห่อข้าวเหนียวมาให้นี่ฮะ เอาพูดเรื่องข้าวเหนียวนี่ไว้ขนาด
ตาตีเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยว
ตาตีเลย พาไปอาบน้ำให้ โอ้ยยายหมดแล้วยาย
มา ยายไปกินซ้ำมา
หมดก่อนยายเลย จะพาไปอาบน้ำ เจอก้อนหินละสิ ย่างโยโย่ <laughs> โยโย่เหมือนคนแก่เนาะ
มามา
ไปลูกปะ ปะปะปะ เจ็บยังกิน
มา อะไรมา
บักพร้าว
มา
เจอบักพร้าวเขา
ใส่ไปจะกินหน่อยเลย เอา วันนี้ฉีดก็พอ
ฉีด อาบน้ำฉีด
ไม่ต้องนอน เจ็บขา วันนี้เจ็บขาไม่ต้องนอน วันนี้ก็คงใช้เวลาไม่นานครับ วันนี้ก็ว่าจะไปเดิน พอได้ข้าวข้าว บอกว่าจะไปบอกยังไม่ค่อยยิ่งหรอก
ก็คงเดินไม่นานนะคะแม่ค่ะ เพราะว่าน้องตาวบอกพาเอากินได้อยู่
ก็น่าจะเดินหาข้าว
หาค่ากับข้าวนะคะ วันนี้น้องถุงทองเจ็บขานะคะแม่
มาก
ด้วยความดื้อเนาะ
หมุนไป
ไปเล่นแล้วก็ไปเตะ
พอแล้ว เอา เจ้าหน้าที่เราเดี๋ยวไปนวดขาอีก
ไปเตะถูกกิ่งไม้เนาะแม่ เมื่อวานคุณตาก็เอาออกอยู่ แต่ออกไม่หมดนะคะ
น่าจะไม่หมดเลย
วันนี้จะนวดให้นะคะแม่
เอามา ยืนมา
นวดไม่ให้เจ็บขานะคะแม่
หมุนมา เอา
อาบน้ำเสร็จก็จะพาไปนวดค่ะ
นี่
จะนวดขาให้น้องถุงทอง
ฝั่งนี้ฝั่งซ้าย
ดู เนี่ย อยากออกตึงๆ อยู่ที่นะ ทางหน้าพี่ไหม
เอา
เห็นไหม ข้างหน้านี่ไหม เออ มองตึงๆ นี่ เออ ข้างล่างอ่ะ
บัว
บวม
เท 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 นวด อ้อมขาเลย อ้อม
อ้อมขาเลย
อ้อมขาเลย เทใส่มือเลย เทใส่มือ อ้อมขาเลย มันออกฮ้อน
<laughs> นี่ ขาตรงที่นี่ นี่ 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 ตรงนี้นะคะแม่ นี่ นี่เห็นไหมนี่ ฉีกๆ ออกนี่ค่ะแม่ เล่น เล่น เล่นมาก <laughs> เด็กดื้อ
อ้อมๆ เลย อ้อมเลย อ้อมๆ เลย ให้มีแรงให้มันออกร้อนเลยสิ ปิดปลายแน่นเด้อ
เมี้ยนฝาดีๆ เดี๋ยวฝาหายอีก
เทออก เท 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 ให้มันไหลลงตรงนั้น
ให้มันไหลลงซอกนะ
เออ เอาละ อ้อมขาเลย
บายมองซอก ซอกในนั่นน่ะ
ไล่จากหัวเข่าลงมาให้ปอก เออ เอาละ ไล่ลงมา อ้าว
มันสิแสบ
เอามา ลองเดินบ้างทีนี้ ละ เอาละ เอามา ลองเดินดู
เอาเดินหน่อย เดินหน่อย ออกกำลังกายหน่อย ไป เอาขึ้นไป
รถโชว์เลยทีนี้ เดินขึ้นรถโชว์เลยทีนี้
ไปล้างมือ ฟ้าวได้ขึ้นรถ
เพชรเอาไปเพชร เพชรมาถุงไปเอา เอา เอาขึ้นรถไปเลย ถุงทอง ทองมาขึ้นรถไปเลย
ถุงอีหยังอะ เจ็บ
เอาขึ้นเลย ขึ้นรถเลยลูก
ไปขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเลย ขึ้นรถออกเดินทางได้ <laughs> ดูยายได้อะไรมาด้วยนะ ยายนะ ยายต้องมีเสบียงตลอดเลย บอกไปล้างมืออยู่ <laughs> ยายจะเอาเสบียงขึ้นไปทำไม ยาย รถมันแออัดคุณยาย <laughs> ดู ยายเขาต้องได้เสบียงขึ้นรถพร้อม ดูยายขึ้น ดูวิธียายขึ้นเนาะ
ยายชอบกินไหม เอวดีเนาะยาย
ยายชอบ
ยาย ยายบ่ถิ่มไม้เด้อยาย
<laughs> ไม้ก็บ่ยอมเอาถิ่ม
ยายชอบ
เออ หอบขึ้นด้วย
เป็นยา
อึ๊บ <laughs> เดินหน้านิดนึง เดินหน้านิดนึงคุณยาย จ้า สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพลายถุงทองด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆ ให้แม่ๆ ได้รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ